ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและคณะ ตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นโรงพยาบาลหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด แห่ง ในการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชน ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล ให้มีสุขภาพดีอย่างทั่วถึงเสมอหน้ากัน ตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสนี้ องคมนตรีได้มอบถุงพระราชทานแก่ผู้แทนผู้ป่วย
นะครับ
และได้เป็นประธานการประชุมติดตามความก้าวหน้าของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ที่เราได้ให้บุคลากรปลูกผักนะครับแล้วก็ เมื่อปลายปีที่แล้วตอน
ที่ประชุมว่า
ซึ่งมีภารกิจหลัก
ท่านได้ทำอะไรแต่ก่อนที่จะท่าน
ในการสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค และการรักษาพยาบาล
ผู้แทนสำนักงานกสทชครับ
ฟื้นฟูสมรรถภาพแก่ประชาชน
แดนดิน และผู้มีจิตศรัทธาได้จัดทำโครงการบำเพ็ญกุศล
ทั้งในอำเภอสว่างแดนดิน และอำเภอใกล้เคียง ได้แก่ อำเภอส่องดาว อำเภอเจริญศิลป์ อำเภอบ้านม่วงเป็นต้น
ในระดับอำเภอของเราอะไรบ้าง สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชในขณะนั้นซึ่งเป็นพระเจ้าอยู่หัวในขณะนี้ก็รับสั่งว่าขอให้นึกไว้เสมอว่าประชาชนเนี่ยเขาช่วยกันบริจาคเพื่อให้พวกเราเนี่ย ไปรักษาคนที่ยากจนในถิ่นที่อยู่ไกล รับสั่งว่าต้อง ต้องพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง
พร้อมกันนี้องคมนตรีได้เดินทางไปเยี่ยมชมกิจกรรมของโรงพยาบาลที่ได้ร่วมพัฒนาชุมชน ณ โรงเรียนบ้านง่อน หนองพะเยา มิตรภาพที่ หนึ่งสองหก ตำบลสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ที่มีการส่งเสริมความรู้ด้านสุขภาพอนามัยให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนในพื้นที่อำเภอสว่างแดนดิน ทั้งในด้านการเสริมสร้างความรู้ และกิจกรรมดูแลสุขภาพที่เหมาะสมกับช่วงวัย อาทิ สื่อสร้างสรรค์การเรียนรู้โควิด สิบเก้า กิจกรรม โรงเรียนต้นแบบปลอดพยาธิใบไม้ในตับกิจกรรมเกี่ยวกับสมุนไพร ดูแลสุขภาพ และกิจกรรม รำมวยรำไม้ เสริมสุขภาพเป็นต้น และจากนั้นเดินทางไปวัดเกศรศิลคุณ วัดป่าบ้านตาด เพื่อกราบนมัสการ พระราชภาวนาวชิรากร หรือหลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก เจ้าอาวาสวัดอุดม มังคละวนาราม วัดป่าคำน้อย ซึ่งเป็นองค์ประธานอุปถัมภ์การก่อสร้างโครงการศูนย์การแพทย์เพื่อการเรียนการสอน วิทยาลัยแพทยศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก
ปัจจุบันโรงพยาบาลได้มีการบูรณาการการดำเนินงานร่วมกับทางโรงเรียนและชุมชน เช่นที่โรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนา เป็นการบูรณาการในส่วนของโรงพยาบาลและชุมชนครับ